ถามยายว่าคืออะไร
ข้าวเม่าทอดเอาไหม
ข้าวเม่าทอดครับ ถามยาย
รู้จักไหมข้าวเม่า
ไม่รู้จักอ่ะ
นะไม่รู้จักเหรอรู้จักไหมข้าวเม่าอ่ะ ยายทำเองวะฮะ ทำเองกี่ปีขายมากี่ปีอะยาย
โอ้ยนาน
นานแล้วใช่ไหม
สี่ห้าสิบปีแล้ว
สี่ห้าสิบปี ไปไปก่อนไปก่อนเอาไปหยิบของยายมากินต้องเสียตังค์นะ
ไม่เป็นไร
วันนี้อยู่ที่ ตลาดบางหลวงนะครับ
ขับรถไฟรถไฟ
มา เยี่ยมชมตลาดบางหลวง
แต่ยิงปากอ่ะ
<laughs> นี่ไงขึ้นรถขึ้นรถนะรถประจำตำแหน่งขึ้นไหม
มีคน ไป
หนึ่งถ้วยร้อนๆเลยจ้า
ไปซื้ออาหารหมาไงอาหารแมว
ร้อนๆเลยจ้า ร้อนๆเลยจ้า
ไปซื้ออาหารแมวด้วยไง
ตลาดร้อยปีบางหลวงรอสอ ร้อยยี่สิบสองครับ คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับคนคนน้อยนะคนน้อย คนน้อยมากวันนี้
หาแป๊บนึงหนูขอเปลี่ยนระบบให้กลายแบบไม่ล็อกล้อ
อะไรเอ่ย เปลี่ยนอะไรอะ เอาแบบล็อกล้ออ๋อล็อกล้อก็ล็อก
แบบไม่ล็อก ไปไปอีกข้างนึง มันล็อก เป็นน่ารัก
รอสอร้อยยี่สิบสอง ตลาดบางหลวง
รักมางาหลวง
อะไรนะอันนี้อันนี้คนละค่อนเนี่ยนี่มีโครงการคนละค่อนนะไหม
รักมากเลย คนละครึ่ง
อ๋อคนละครึ่งเหรอนึกว่าคนละค่อน
ถามภาพ
โอ้โหอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
ป้าขอซื้ออย่างอื่น
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเดี๋ยว
ขอซื้ออย่างนึงขอซื้ออย่างนึง
เดี๋ยวออกมาก่อนเดี๋ยวออกมาก่อน เดี๋ยวออก ดูพ่อค้าก่อน ไปไหนอะไปไหนอะไปไหน
กลับบ้าน
ฮะบ้านอยู่ไหน
ชมมะกรูดลูกโตๆก่อนไหมคะ ชมมะกรูดลูกโตๆก่อนไหมคะ
มาชมปลากันนะครับ
โอเคโอเคพี่
อ๋อเอาคนละค่อนเลยนะ
เออ
คนละค่อนมีไหมบอกป้าที่คนละค่อนมีไหม
ได้หมด
<laughs> ได้หมดป้าบอกได้หมดคนละค่อน
ได้หมด
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเรือเรือแท้ๆเลยครับ
เป็นต้มยำเย็นตาโฟค่ะ
ตันเอาอะไรครับ กัปตันเอาอะไรครับ
มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอคนละครึ่งอ่ะ อ๋อนึกว่าลูก
เอาคนละครึ่งหรือคนละค่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้มีไข่ด้วยเนี่ยมีไข่ด้วยเอาไหม
ไข่ใส่ต้มยำยางมะตูม
แล้วก็ตูมด้วย
ตูมด้วย
สรุปสรุปเลยว่าไงคนละครึ่งก็ไข่คนละครึ่งกับป้านะ
ก๋วยเตี๋ยวคนละครึ่ง ก็จ่ายครึ่งราคา
ก็แค่คือราคาไม่ได้เกี่ยวกับของ
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องคนละครึ่งชาม
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
โอเคไหมครับ
โอเคไหมป้าบอกว่าไงโอเคไหม
ไม่ ไม่
โอเคไหมครับ มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
ไกลมากเลยอ่ะ เด็กเทพด้วย
ไว้ก็ไว้
คืออะไรอ่ะ
กระเทียมเจียวครับ กินเปล่า
นิดหน่อย
นิดหน่อย
หอม หอมนั่นแหละ
เอาไม่ใส่ถั่ว
อ้าวไม่ใส่ถั่ว
อ้าว
ไม่เป็นไรแยก
เอาแล้วครับป้า
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เอาไหม นั่งสมาธิใหม่
ให้สมาธิหน่อยครับ
กระเทียมใส่นิดเดียว
กัปตันทำป้าเสียสมาธิไปแล้วกัปตันทำทำป้าเสียสมาธิไปแล้ว
อ่าจะใส่พริกอีกแล้ว
ป้า ป้าป้าผิดไปสองรอบแล้วเดี๋ยวจะผิดรอบที่สามแล้ว
สามรอบสามรอบครบพอดีไงลูก
ไม่เดี๋ยวรอหลานมาอีกคนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสั่งเพิ่ม
ขอมะนาวเยอะๆได้ไหมครับชอบกินมะนาว
เปรี้ยวนะ
ไม่ครับหนูเคย
พอแล้วพอแล้ว
พอเยอะแล้วมันจะเปรี้ยวนะเอาไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตั้งหากไปอีกอีกต่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
ถ้าไม่เปรี้ยวค่อยใส่ นิดเดียวพอ โอเคพอแล้ว
ผักครับ ขออีกลูกนึงครับหยอก
ครับ
พอเออพอเออ
ถูกใจแล้วครับ
ไม่ไม่ใช่เส้นเล็กกับเส้นใหญ่เหรอ
มีครับบะหมี่ก็มีครับ
อ่ะ
ฮะ
บะหมี่ก็มีนะครับ
เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเพิ่ม เดี๋ยวจ่ายทีเดียวนะคะ
ได้ ค่ะ คนละครึ่งได้ค่ะ
เดี๋ยวรอหลานมาก่อนหนึ่งคน
ตกลงเอาคนละครึ่งหรือคนละค่อน
คนละครึ่งคนละครึ่งไง
เดี๋ยวป้าไปกินด้วยนะคนละครึ่งทาง
ละละ ครึ่ง
อ่าเดี๋ยวป้ากินด้วยนะคนละครึ่งทาง
ไม่
ป่ะ
ใครยังไม่ตุ้มหนูอ่ะ
อ้าวไข่ลืมไข่
นั่นไหนแม่ป้าลืมแล้วใช่ไหมบอกแล้วลืมลืมที่สามแล้ว
อีกแล้วเห็นไหม ผิดรอบไม่จับจนได้เนาะ ไม่ค้านี่แก่แล้วแบบนี้เลยที่อยากจะแก่นะลูกแก่ตามป้านะ
ชอบนะครับ
ค่ะ
โอ้โหเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
หนูเรือมาแล้วลูกนู่นนู่นนู่นไปป๋าถ่ายเรือหน่อย โอ้มีนี่ให้เล่นด้วยเหรอ
ไม่อันนี้ส่วนตัว
อ๋อ มาขับเล่นส่วนตัว
คนมีตังค์ไงคนมีตังค์
ว่าแล้วที่มันเข็นเข็นมากันมาเข็นมาเล่นอย่างนี้เอง คนมีตังค์เขาก็ซื้อมาขี่เล่นอย่างนี้นะ
ไอออนเซ็นนะครับ ไข่ยำมะตูมมาผสมกับก๋วย กับเส้น ไม่กำหนดว่าจะเส้นอะไร โอ้ปลาดูดิ
เป็นไงแซ่บไหมแซ่บไหม
อืม แซ่บ
ปลานี่มันเป็นปลาสวายหรือปลาบึกเลยนะ ปลาสวายก็มีปลาบึกก็มี
ปลาบึกเหรอ
อืม ปลาสวายตัวขาวๆปลาบึกก็ตัวแบบนี้
ขาวดำไง
โอ้ยเนี่ยปลามันเชื่องอะเนอะถ้าสวิงจับก็ได้นะ คนก่อนไม่มีนะก๋วยเตี๋ยวเรือ
อาตานะกัปตัน นั่นเลย
เฮ้ยป๋า
อันไหนที่ save ได้มันก็
ผมแลกให้หมดก่อน
กินไหมกินไหมลองชิมดูดิอร่อยไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ลองชิมดูดิอร่อยไหม
อ้าไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะว่า
แล้วแล้ว ชิมเสร็จแล้วจะให้ได้ให้ปลากิน
มันมีคนที่ว่าตอนนั้นที่ว่าติดแล้วมัน
<laughs> อร่อยไหม
ไป ชวนไปแถวเริงสุขแถวบางนา แต่คือเริงสุขบางนา มันก็อยู่ใกล้อ่อนนุชไง ยังดีที่มันอยู่แค่ เราก็ไม่ไปเหมือนกัน แต่คือมันก็ไม่มีข่าวว่า ตรงนั้นมันมีคนติดต่อไงแปลว่าเขาก็เอาไปกักตัวไปอะไรแล้วเงี้ย
ไอ้มันกินอย่างอื่นมันก็กินตัวเดียวดิลูกไอ้ตัวมันอื่นกินมากนี่ลูกดี เออดึงดึงเออได้แล้ว
ไม่เด็กมันเจอเด็กที่ก่อนมันจะรู้เร็ว
กินมากลูก เออ เออ ไม่งั้นตัวใหญ่มันกินตัวเดียวใช่ไหมเออนั่นแหละ
แล้ว บอสเนี่ย
ตัว
พยายาม พยายามอย่า
ขามันใหญ่
ถ้ามันของเย็นอยู่ พยายามอย่าให้มันกินของเย็น
ใหญ่
เรียกได้เรียกเลยอยู่กับเขารอ
มันใหญ่มาก
ใจเอาเล็กๆลูก
ต้องบอกเขา
เรียนไม่ไม่เขาไม่กินน้ำธรรมดา
ไม่อยู่กับคนเลี้ยงเนี่ย เราก็ต้องบอกยาย
ค่ะ
ครับ
อ่า อันนี้เดี๋ยวยายยายทอนตังก่อน
ปาก
อ่ะเอามานี่มาแม่ถือให้
นี่อันนี้ใส่ไปนี้ ใส่
ดีเสร็จแล้วเหรอ อ่ะ
เนี่ย
ทำต่อไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ